โอ้โหครับตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับที่อำเภอเมืองระยองนะครับ อยู่แถวบ้านแรงนะครับ ตอนนี้ออกรถไม่ได้นะครับมาจอดที่ปั๊มปตท.นะครับ วันนี้จอดอยู่หน้าอเมซอนนะครับ ดูนะครับฝน ตกหนักเลยนะครับลงรถไม่ได้เลยนะครับลงรถไม่ได้เลย ตอนนี้นะครับฝนตกหนักมากที่ระยองนะครับ ตอนนี้ตกไปประมาณ10 นาทีแล้วนะครับ 10:21 นะครับตอนนี้ ยังตกอยู่นะครับ ตอนนี้รถก็ จอดเต็มปั๊มเลยนะครับเพราะว่าไม่สามารถ ลงรถได้นะครับไม่สามารถลงรถได้นะครับ อันนี้ส่งของนะครับน่าจะเปียกนะครับ น่าจะเปียกนะครับ ส่งของพนักงานส่ง ของส่ง นะครับ เข้ามาพักที่เซเว่นนะครับ นี่นะครับฝนตกหนักนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับวันนี้ สดๆนะครับเวลา 10:22 นาทีนะครับตอนนี้ยังตกอยู่นะครับมารายงานสถานการณ์ให้เพื่อนๆวันนี้อากาศน่านอนนะครับฝนตกแบบนี้นะครับน่านอนมากนะครับ บางคนก็ไม่ได้หยุดก็มาทำงานนะครับวันอาทิตย์นะครับบางคนก็ จะไปเที่ยวแต่สำหรับวันนี้เที่ยวน่าจะไม่ได้แล้วนะครับเที่ยวทะเลไม่ได้แล้วนะครับฝนตกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวที่ไหนก็ ไม่สะดวกนะครับถ้าฝนตกแบบนี้นะครับดังนั้นก็ นอนนะครับเข้าโรงแรมนอนพักนะครับ โอ้โหนี่พนักงานส่งกาแฟนะครับเขามารับกาแฟ แล้วก็ไปส่งนะครับ นับถือน้ำใจนะครับตากฝนนะครับ ส่วนคนที่จะกินกาแฟก็สั่งตอนฝนตกนะครับเพราะว่าออกมาไม่ได้ก็ต้อง ให้คนไปส่งนะครับ ให้แก๊ปนะครับแก๊ปไปส่งนะครับ ถึงฝนตกก็ต้อง อดทนนะครับนี่นะครับฝนตกวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ